ขอแอคหน่อยละกัน ยิ้ม หน้าเหมือนคาซึฮะหน้าเหมือน เอเธอร์เลยว่ะ จื้อ ปั่นนาโนพลังครึ่งปั่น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  เจ๊เสือบ้าง นี่ตัวสีเหลืองทองแปะแปะ เดี๋ยวเดินปิงกังกูลิกูลิกูนะลิงกังโกลิงกู สวยบ้าล่ะตัวเจ๊ทอง ตัวเจ๊ทอง ต่อไปอะไรเด่นบ้าง ก็ไม่อยากแอคหรอกนะ เจ๊หันมาหน่อยเจ๊ เจ๊ หันมา ไรเดนอย่าดื้อ ไรเดนอย่าอย่าดื้อดิลูก ทำไมหน้ามันหันตรงๆหน่อยได้ไหมอะไรเดน หันตรงๆหน่อยได้ไหมเอองั้นแหละ จะเอ๋ จื้อ โอเค น่ารักอ่ะเจ๊สวยอ่ะ ชึบ น่ารัก อีน่ารักไอ้น่ารักน่ารักน่ารักแค่มาขิงไอดีค่ะทุกคนขิงตัวละคร ตะมุตะมิ จุบหมวก นี่น่ารักอ่ะอีมีหูเหมือนแมวเลยอะ ถ้ามีหนวดเหมือนถ้ามีหนวดตรงหน้าหน่อยนะคือแบบใช่เลยอะอุ้ยรูปหัวรูปหูด้วยโอ้ใจละลาย อุ้ยหล่ออ่ะอุ้ยน่ารักฉันนึกว่าพี่ตีเป็นผู้หญิงว่ะใครมีใครคิดเหมือนเราไหม น่ารัก น่ารักตะมุตะมิ น่ารัก อีน่ารักจังเลยตัวเอง อีน่ารัก โอเคขิงแค่นี้ก่อนกัน
Don't be afraid to make mistakes. And shroud!
กำยาน สวยนะเหมือนดงอ่ะเหมือนไร่อ่ะทุกคน อีน่ารักตะมุตะมิจังเลยอ่ะทำไมหันหน้าทางนู้นลูก อ๋อหันตามไอ้พวกนี้ใช่ป่ะโอเค โอเคไปละทุกคนบ๊ายบายค่ะ